ของ
ของ
การ
ที่อยู่ในค่ายเนี่ย
ออกค่ายบ้านหินขาว
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เจดีรู้สึกจดจำ
นะ ก็อยากจะ บอกกับทุกคนว่าพวกเราจากต่างจังหวัดไปเรียนมหาลัยรามคำแหง
เออเออ
รวมกลุ่มแล้ว ก็นึกอยากจะสร้างประโยชน์ให้กับชนบท
อืม
อืม
อย่างน้อยเนี่ย
มันพูดเหมือนสอสอเว้ย
ทำให้
พูดต่อต่อ
เอาแบบธรรมชาติแล้วมันสอสอวะ
ทำให้มันมัน อ่าสมกับปรัชญาของนักศึกษา
เออเหรอ
อืม
เห็นไหม
เออ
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 พอไม่มีความรู้แล้วก็เอาความรู้ที่มีอยู่กลับมาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน
เออคิดอย่างนั้น
นอกจากนั้นแล้ว
ขอโทษ
ที่สำคัญที่สุดนะ
เออ
ผู้ที่ไปเนี่ยจะรู้เลยว่า การออกค่ายที่หินขาวเนี่ย
อืม
มันสร้างความกระชับความสัมพันธ์นะ
ทำไมตี
ทำให้เกิดความ
อืม
เป็นเพื่อนที่รักกัน
ถูกอืม
มันแน่นแฟ้นยาวนาน
พิเศษมากไปกว่าธรรมดา
เออ
พอมาแล้วมีทุกข์มีสุขร่วมกัน สิ่งที่เราได้เห็น
เออ
เมื่อมา
เออ
ออกค่ายหินขาวนะ
เออ
มาเห็นความเป็นชนบทว่าประเทศไทยมีอย่างนี้
เออ
เสร็จแล้วพวกเราก็ได้ร่วมสร้างอย่างน้อยมีอ่าเขาเรียกว่าสิ่งก่อสร้างอย่างหนึ่งที่เป็นจุดรวมใจ
อืม
แต่ทุกคนได้ร่วมไม้ร่วมมือกันคนละอย่าง
อืม
อืม
และไคลแม็กซ์อยู่ที่การใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม
เออ
ใช่
นะ
เออ
ผสมผสานเป็นสิ่งใหม่สำหรับบางคน
อืม
อืม
ตลอดจนการศึกษาน้ำใจของนักเรียนชาวบ้าน วันที่ผมประทับใจที่สุด
อืม
และจำได้ว่าร้องไห้ด้วย
โอ้
วันที่
มีร้องไห้เลยเว้ย
ใช่
เออเออ วันที่อะไร
วันจะกลับ
ใช่ อืม
อ๋อ
นะ
โอ
ประสานจับมือกันนะ
้
ทั้งหมู่บ้านเลย
ร้องเพลง
ใช่ ทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน
ทำไมครู ที่นี่
ฮะ เพลงนี้เหรอ
มีน้อยนะเนี่ย
น้อยนะ
เราร้องเพลง เราร้อง
เออ
เราจำได้ว่าแต๋วเนี่ยร้องไห้นะ
เพลงก่อนจากกันไหมล่ะ
ใช่
ก่อนจาก
เออ
ร้อง
กัน
ขอ
ขอ
สัญญา
สัญญาเนี่ย
สัญญา
มันเป็นที่มาของวันนี้
ว่าจะสิ้นตา
ใช่
เดี๋ยวก่อนเราจบ
จนกว่า
จะสิ้นกัน
ก่อน นะ มันเป็นที่มาของวันนี้
มันหยุดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
33 ปีผ่านไป
ใช่
สามสิบสามปี
ใช่
และวันนี้เราขอพูดผ่านไปนะสำหรับผู้ชมอยู่นะ มีวันนี้มีเหตุการณ์นี้ได้ เพราะประธานยง
โอ้
นะประธานยงเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่
อ่า
ไม่ธรรมดา
เออ
ไม่เช่นนั้นพวกเราจะไม่มีโอกาส ย้อนกลับมาคุยกันมาทำกัน
ได้มีวันนี้เลย
และผมก็จะไม่ได้พูดในวันนี้
ใจดี
นะ
ยกเป็นคนมีหลักการที่สุด
หลักการและดึงเพื่อน
หลักการที่สุด
อย่างที่ออสว่านะ
เรา
สักวันหนึ่งต่อไปอีก
เออ
อีกห้าปีสิบปีข้างหน้า
เออ
ไม่แน่อาจจะเอาเหตุการณ์หินขาวเนี่ย
อืม
เป็นอุทาหรณ์
มาเป็นศูนย์รวม
เออ
อืมใช่
พวกเราอาจจะแก่กว่านี้
ถูก
นะวันนี้ก็หัวร้านไปบ้างหลายคนแล้ว
อ่า
นะ
เออ
วันนี้จุมพลก็บินมา
เออ
จากภาคเหนือก็เพื่อการนี้
เออเออเออ
โอ้โห
ทุกคนดึงใจ
สุดยอด
เออเออ
ฉันมาแต่เมื่อวานเพราะ
ใช่ใช่
ใช่
รอมานานแล้ว
ใช่
อยากไปดูหินขาว
ใจดีจำวันผิดด้วย
อยาก
จะมีจะมา
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
อยากไปดูบ้านที่เราเคยไป
เออ
อยากไปหลาย
อ่า
เออ
ตั้งแต่สมัยพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
จนตอนนี้พ่อก็หนีไปอยู่นา ลูกก็มาเป็นอบตเป็นหมอลำแล้วนะ
เออเออ
เออ
เด็กๆวันนั้นอ่ะ
เออ
ทั้งหมดเหล่านี้คือความประทับใจประทับใจจริง
อืม
ๆ ขอบคุณโยงขอบคุณแต๋วด้วย
อืม
โอ
อืม
นะครับ
เค
โอเคครับ
จ้ะจ้ะ
ครับผมขอบคุณมาก
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความประทับใจเล็กๆ
จ้ะ จ้ะ
ไม่เล็กด้วยยิ่งใหญ่
พูดไม่เล็กนะ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่สมสม
พูดร้องไห้ด้วยนะ
เล็กๆที่
เออ
สมสมนามสกุลเขาเพียรภูเขา
เออ
ใจดีแล้วก็เพียรภูเขา
เพียร
อะไร
โอเค